นะ
โยนมันลง
โยนไปลงเลย
หลีอองดูเถอะอองดูเถอะนะ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ FC ลุงป้านะอาทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมเบิร์ดเดินป่าล่าผีนะครับก็วันนี้เนี่ยพวกผมไม่ได้มา กันแค่2คนนะครับก็จะมี
สวัสดีครับผมตะบันป่าครับ
สวัสดีครับผมบาสเดินป่าพลอนครับ
ก็วันนี้เนี่ยพวกผมเนี่ยก็จะมาล้างแค้นให้น้องเฟิร์สนะซึ่งวันนี้เราไม่ได้มาแค่ตัวเปล่านะเราก็จะมีกับ
มีดครับ
มีดครับ
แล้วก็มีอีกอันนึงนะพี่ FC เป็นมีดที่ผมห่วงมากๆเล่มหนึ่งเป็นมีดที่ผมรักมากๆเลยก็ว่าได้
มีดหมอ
นะครับ นี่ เป็นของดีที่ FC ส่งให้ผมนะแล้วผมก็ชอบมากๆเพราะมันปราบได้จริงเลยข้างในเนี่ยในด้ามมีดเนี่ย ผมได้ไป ลงอักขระใหม่นะครับเลยต้องนี่แล้วก็ผมยัด ผ้ายันเข้าไปอีกแล้วในนี้เนี่ยเดิมทีมันมีผ้ายันอยู่แล้ว นะ PPFC เพิ่มความขลังเข้าไปอีกนะครับให้พระอาจารย์ทำให้นะ แล้วผมก็ได้ ทำตัวมีดเนี่ยได้ไปลงอักขระใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับ PPFC คือแบบ สุดยอดแล้วอะ PPFC ครับ ก็โอเคครับเดี๋ยวไงเข้าเรื่องเลยดีกว่าเดี๋ยวในวันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะไปล้างแค้นเนี่ยให้น้องเฟิร์สนะครับเพราะว่าจากคลิปที่แล้วเนี่ยคือน้องเฟิร์สโดนกัดแล้วตอนนี้เนี่ย น้องเฟิร์สยังไม่ดีขึ้นเพราะว่าอะไรไปรักษากับคนเมืองลับแลอยู่นะครับ PPFC ก็โอเคครับเดี๋ยวไงผู้ผมก็ขออนุญาตเดินทางเข้าไปก่อนและขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ PPFC ครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปบ้านปอบกันเลยดีกว่าครับ PPFC ไปกันครับ
อ๋อนี่ทุกคนคือทางเข้า
ไปกัน มีพี่อะ
ที่เดิมนี่
เอามาให้พี่ติดตัวไว้ เดี๋ยวมีอะไรก็อยู่ใกล้พี่แค่นั้นเอง
ไม่รู้ว่าอยู่บ่ เราต้อง
ไอ้ปอบ
เราไม่ได้เข้านอน
ไอ้ปอบ มึงออกมา
อย่างนี้ล้มเยอะนะทุกคน
ไอ้ปอบ มึงออกมา มึงทำน้องกูซะอ้วมเลยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรวะ
ไม่รู้ว่ะ
อะไรวะ
มึงทำน้องกูซะอ้วมเลย
มึงอยู่ไหน
ด้ามมันก็ศักดิ์สิทธิ์นะ มีอักขระเหมือนกันเองถือไว้คอหัวมันก็ได้
อายุอะ
อันนี้มึงจับมึงฟันได้ฟันเลยนะบาส
โอเค
เละ
ไอ้ป๊อก
ปอบเละแน่ PPFC
ไอ้ป๊อก
มึงออกมา
มึงออกมา
ออกมา
นั่งฟัง
อยู่ไหน
มึงออกมา
ไหนปั๊บ
มึงอยู่ไหนเอามา
เฮ้ยนู่นไง
เฮ้ย
มึงมาแล้วใช่ไหม
เข้ามา
บัสไป
ไม่ใช่ได้
โย
ไม่ใช่ได้ ไม่เกิดแบบนี้
ไปลุยมิ้นหมอเลย
โทรศัพท์
มึงแทงได้มึงลุยเลยนะ เฮ้ย
ใหญ่ปั๊บ อย่าเอารถเท่ไว้อ่ะ กูแทงมึงแน่ส่งดิ มันก็ไม่กล้าเข้ามานะพี่เพื่อน
จ่าเบอร์เคลียร์ย่อยนะ เดินมีเซอร์
ปั๊บ มึง
แต่เมื่อก่อนคุยนะ
ทำน้องกูเหรอ เอาไงต่อเบิร์ด
เดินออกมา
ฮะ
แทงเปล่า
ฟันแล้วนะ
เออ ฟันแรง
ไม่มองว่ะ
มึงทำร้ายน้องเหรอ ปาดคอแม่งเลย สู้เหรอ ฮะ
แรง
เก่งยิงลุกขึ้นมา
ตะวันถือกล้องตัวนี้พี่ได้ดิ เมื่อกี้วะ
มันเจ็บนะเบิร์ดมันเจ็บนะ มึง จะไปไหน ฮะ มึง ทำร้ายน้องกูเหรอ ฮะ ทำน้องกูใช่ไหม จัดการเลยเบิร์ด
ทำน้องกูใช่ไหม
สอง
ฟันเลยไหม ฟันเลยไหม
เดี๋ยว
ฟันเลยเปล่า
เอาเลย
มึงจะทำอีกไหม มึงสะกดวิญญาณน้องกูเลยเหรอ ฮะ มึงจะทำอีกไหม
โอ้โหโอ้โห
ไอ้ เอ้ย
บามีมามา
เอาเฮ้ย โอ้ยแม่
จับมือมันไว้
ไปอ่ะเอา
ไหนพ่อรู้เอามาพ่นกันที
เดี๋ยวเหยียบเข้าเลยเดี๋ยว
ขอสะกดวิญญาณมันคืนบ้างนะ
มึงตะกดเลย
จ๋า เนี่ยใจเก็บไปเด้อ ช่วยจับมันนั่งบาส
มึงลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา เอา
จับมือจับแขนไว้
มา ตะกด
จ๋า
เฮ้ย
วะวะ วะจะจ้อง โอ้
มา
โอ้ยาทีโจทีโจ ไหนนี่นะแบบ จะเป็นไม่หรอกอ่ะเดี๋ยวนี้ก็
เรียบร้อย มึง เรียบร้อยไหมครับ
คือ เอาไปเก็บข้างล่างเอามีดหมอไว้กู
พี่เบิร์ด เบิร์ดอะไร
มีดใหญ่ไปเก็บข้างล่างเดี๋ยวลากมันลงไปข้างล่าง
เบิร์ดอะไร
เดี๋ยวจะเอามันไปเลี้ยงนะไปเป็นบริวาร
เรียบร้อยนะพี่เพื่อน คือเราได้สะกดวิญญาณมัน
บาสมาดิช่วยกูแบกไป
อ๋อ เขียว
มาแบกไปกูจะคอยดูความเรียบร้อย
ตัวเอกอะ
เออมึงเอาดิเบิร์ด
แบกเลย
ไม่มึงแบกดิ
ดูจะคอยดูไว้
มามิ
อย่าเล่นบาส เร็ว
ไปเยอะ ลุกขึ้น
มันไม่ได้สติหรอกตอนเนี้ย
เอ้ย
ไม่ได้มาก่อน
เอามานอนนี้
มึงไม่ได้เลขอะไร มันไม่ใช่มา ไว้กูนะ
โยนมันลง
โยนไปลงเลย
เบียร์โซนะเบอร์นี่อังดูเท่อะอังดูเท่นะเนี่ยที่จุงนะ
เมื่อกี้ไปทำอะไรตรงล่างมา
ที คล้ายๆมนต์น้ำมันพายคือชอบ
จะต้องไปแทงอีกเหรอ
ปอกมีดพี่มา
ยังไม่แทงอีกเหรอ
ถ้าของมันเหนียวกว่าพี่ก็สะกดไม่ได้นะ แต่ถ้าพี่เหนียวกว่ามันก็สะกดได้ แต่มันก็นอนนิ่งอยู่นะ
เราจะฟื้นอีกตอนไหน
พี่จะเอามันไปเลี้ยงเป็นบริวาร
อ๋อ แล้วมันจะไม่ไปกินไก่เหรอกินตีนไก่ของเราอะ
แต่มันก็ต้องเชื่อฟังพี่อะ ไม่เชื่อฟังก็โดน
โดนแล้วแน่
ดูเวเออจีเลอร์
โดนนี่แหละ เนี่ยยังมันแบบเบ้ออยู่
ก็แหละ
อยู่
แกชุบว่าเอออยู่
เยอะเบอร์เยอะ
ว่า เฮ้ยอย่าอยู่เลยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยเด้ออย่า
เฮ้ย
เฮ้ย ย่อ เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยเด้ออย่าย่อย่อเอาแค่เอาเด้ออย่าย่อ เฮ้ย เนี่ยมาเนี่ยเบ้อ บาส เขาไปแบกมันไปเรากลับ
เอาตัว เนี่ยพี่นะ ไปแบกมาเลยใช่ไหม
แบกเลยกลับเลย
มันมากเหรอ คือเหม็นอะไรไม่รู้นะทุกคน มันเหม็นเน่าอะไรไม่รู้
แบกมันกลับมา
กลิ่นนี่คือลอยเข้าจมูกนะ
เบิร์ดที่เขาถู
น่าเก
แบกมัน
คือน่ะเอาแม่ หน้าเพลหน้าจู
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้บาสเป็นไร
โดนมันกัดเบิร์ดมีนะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เบิร์ด
ครับ
เอามาอีกเล่มหนึ่ง
ครับ บาสฟันเลย ไล่มันไปไล่มันไป
ไล่ไป
คือมนต์มันเหนือกับผมนะพี่ FC
ไป เอาเลยที่เอาชักว่า
แทง ไม่ได้เรื่องแล้ว เบิร์ดฟันฟัน ฟัน อย่าทำเมื่อ อย่าทำ แต่มัน ออกมาเองอะเอาถือเป้ามีดไว้พี่บอกคอย ไอ้นี้มันเป็นผ้าใส่อินเอาพี่ใส่ในกระเป๋าเองนะ
ไปมันไว้อยู่แล้วเบิร์ด
อย่าท้าดอยได้ นี่นะยี่เออได้ เป็นไรบ้าบาส
บัตรเตือนให้หน่อยดิ
ดูเพ่งกงเดี๋ยวเขาเนี่ย
เออปัดเตือนก่อนเบิร์ดเร็ว
เฮ้ย
เบิร์ดมันดูดอกจากมีด
เฮ้ย
บาสเข้าไป
น่าเด้อ
ระวังนะ เหนื่อย ระวัง บายมึงเขาไปลุยสักทีดีวะมีดอยู่ไหน มีดเล่มนึงอะ แทงโดนเปล่า แทงกับมิ้นหมอดิ
เบอร์จุ
ใหญ่เบอร์กล้องตัว
เลย Gili yo ili ya.
เกเรยยี ดีด้วยดู
ควาเลกีโอเดเพล
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ เอาเบิร์ดมีด
เออมึงเกิดไปเมนตะไลตะไลเทกันแหละ
เพื่ออะไร
นั่น
มายาย ยายมา
ไปก็ไป นี่ได้แน่
ฮะ ยาย
มาเบอร์แน่
ไป
แค่เดินมีเซอร์อี
ไป ไป
มึงอย่าไปสะกดจิตวิญญาณแบบนี้กับคนอื่นอีกนะ
และลิ้นยาวมากเลยเบิร์ต
ลิ้นยาวจริง โคตรยาวต้นมันลิ้นอ่ะ
ด่าแม่ที่ละมั้ง
ฮะ
ด่าแม่ที่ละมั้ง
อยู่เปล่า
นะโมพุทธายะอิติโสภะคะวา
บาสอย่าเล่นอย่าเล่นบทสวดอย่าท่องมั่วแต่จะเข้าตัวมึง เอาชาวนูเออนูเพิ่มนะ
อืม เออ
เอ้ย
ของช้า
ปักมีดไว้กับหัวมันเลยปะ
ไม่ต้องไม่ต้อง
ถ้าจะอยู่เบิร์ด
ตะวัน เดินทางได้ดอยได้ อยู่เปล่า
อยู่ป่ะ
เดินทาง มีดอ่ะ
เนี่ย
เหนื่อยอยู่นะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย
มันลุกขึ้นมาได้ไงวะ
อยู่ที่อะไรบาส
กูร้อนหมดแล้วอะ
คือไม่อยู่นะต้นมัน
ใช่
ยายมา
ไปไหนละ
ยาย
มันไปไหนละ
ยาย
ต้นมันไม่จำเป็นอย่าอ้าปากนะมันแรงเยอะมากบางทีเป็นกลัวเป็น แมงที่มันสะกดไว้
ก็คุณอ่ะอันนี้ละเทมอ่ะ
ยายนี่มันเก่งอะไรกันนักกันหนาวะ เบิร์ดได้ยินไหม
อะไร
มันบอกมันไม่กลัว
เข้าไปเลย เข้าไปจู่โจมเลย เข้าไปบูเลย ใจตลาดลีกีบาเนี่ยถ้าเราเนี่ยเมื่อกี้พุ่งโยคู
นี่มีมือได้
เงี้ยเลยยี่ อย่ากล้องช้า <coughs> กาเชียบะ ตะวันยาวจริงเหรอ <coughs>
ไอ้เบิร์ด
อะไร
เบิร์ดมีลน
ไม่
ฮะ
มีลนแล้ว
อยู่ไหน
เร็ว
มีดกูหล่นตรงไหน
เบิร์ด เร็ว เบิร์ด ตะมันเข้ามา
ตะวัน ช่วยหน่อย
มัน เบิร์ดเร็ว ลุมมัน ลุม
เดี๋ยวเยอะ
เบิร์ดลุม เบิร์ด มือ
ทีมอะไรเงี้ย
เฮ้ยมีด เฮ้ยบาส
มันบังคับมือกู
ฮะ อ๋อที่ละ
ไอ้บาส
ไอ้เบิร์ด
มีดจะโดนมือกู
หมดแรงแล้ว
ของที่นะ
เดี๋ยวกูคุยช็อก เดี๋ยว ไม่เพ่ป่ะ
เหนื่อย บาสไป ไหวป่ะบาสไม่ไหวออกมาก่อน หอบเลย
ยายจะกลายเป็นว่าพวกมันทรยศผม
ไกลยี่น่ะ
อ๋อเบิร์ด อ๋อมันควักตากู เจ็บว่ะถอยก่อน เร็ว
มึงไล่มันไปก่อนดิ ไม่งั้นมันตามมึง
โอ้ไม่ไหว ไป
ใจ
ไป ไป ไป
ไปไปไป
เร็ว
ควักมึงโดนข่วนเหรอ
แดงเหรอ
แดงอยู่แดงอยู่ น้องบาสโดนข่วนตาพี่ FC
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมขอตัวเดินทางก่อนครับ
ก็โอเคนะครับพี่ FC คือตอนนี้เนี่ยผมได้เดินทางออกมาข้างนอกแล้วนะครับก็คือน้องบาสเนี่ยโดนข่วนตาใช่ไหมบาสแต่ว่าอาการก็ไม่สาหัสสักเท่าไหร่นะครับพี่ FC ซึ่งใน EP นี้เนี่ยผมก็ล้างแค้นเกือบจะสำเร็จนะแต่ว่าวิชามเนี่ยแกร่งกล้ากับผมไปหน่อยนะครับพี่ FC ทำให้การล้างแค้นคือเหมือนมันแบบพักเดียวนะครับแล้วมันก็ฟื้นตัวขึ้นมากัดหลังน้องบาสนะครับพี่ FC ก็โอเคครับยังไงเนี่ยผู้ผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านกันก่อนนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะครับพี่ FC สำหรับคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปลุยที่ไหนฝากเป็นกำลังใจผมด้วยนะซึ่งตอนนี้น้องเฟิร์สก็ยังรักษาอยู่กับคนเมืองลับแลนะครับพี่ FC โอเคครับพวกผมขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ FC ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บาส
สวัสดีครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ FC